失った帰れなかった二つがこだまる二つが滅ぶる壊せる壊せない狂える狂えないあなたは怪我するよ。揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって
โอเคครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER ครับ วันนี้เราอยู่เกม Monster Hunter 3 RD นี่เองนะ ก็เป็นเกมในตำนานนะครับ บน PPSSPP นะครับ ก็ <laughs> เกมที่เก่ามากๆนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่เห็นภาพมันดูแบบแปลกๆตานะครับ เพราะว่ามันเป็น texture pack นะครับของตัวที่ผมไปลงมาเป็น mod นั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้เลยว่ามันเป็น mod อะไรนะ <laughs> เป็น mod 9 หาง 2 หางแล้วก็ 1 หางนี่นะครับ เป็น mod สัตว์หางครับ ผมจะเปลี่ยนตัวจากไอ้พวก monster นะครับให้เป็นพวกสัตว์หางนะครับจนหมดแล้วนะครับ ไม่ได้จนหมดดิ แค่ 3 ตัวนะครับนะเพราะว่ามันมีแค่ 3 ตัว มารับ quest กันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจากคนนี้ดีไหมเดี๋ยวดูก่อนคนนี้มี quest ที่เราต้องการไหมนะครับ ไม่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 บอสไม่บอส เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือตัวหนึ่งหางนั่นเองนะครับ เป็นตัวจากทะเลทรายนะเป็นตัวที่อยู่กาล่านะครับ ตัวไหนดิ ตัวนี้ดิน่าจะตัวนี้แหละนะครับลองไปดูเลยแล้วกันนะครับ ไป โอเค เอาของไว้เรียบร้อย ไป อันนี้คืออะไรวะ กับดักกระปอมเหรอ ไม่รู้อะเอาไปให้หมด ไปเลย let's go ไปเลย โอเคครับ เราจะเจอมันปะเนี่ย มันไม่ใช่หิมะ มันจะเจอป่าวะ บูแบร์เนี่ย เฮ้ย เจอ raptor ก่อนที่จะไปถึงมันอีก เจอดาบน้ำแข็งคู่ ก็มาดิครับ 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 มาดิ มาดิ ขู่แล้วเนี่ย นี่ โดน ตาย มาดิ เอาเปล่า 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 กระเด็น กระเด็น ซ้ำศพ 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 โอเค ไปไปไป ไปหาสิ่งที่เราควรหาดีกว่านะครับ ไม่ใช่พวกนี้นะ พวกนี้มันกีกี้เกินครับ เฮ้ย เจอแต่ว่าผิดตัวนะครับ ไม่ใช่ไอตัวนั้น นั่นไม่ใช่หนึ่งหางนะครับ โอเค ปล่อยมันไป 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 ปาเราไปดูตัวอื่นนะครับ หรือว่าไอตัวนี้กันแน่ <laughs> อาจจะไอตัวนี้นะครับ มา เราไปดูไอตัวนี้กันเลย นะเมื่อกี้ผมอาจจะไปผิดตัวนะ ไอตัวบูแบรนน่าจะไม่ใช่ น่าจะไอตัวสโนว์บอลเลยเนี่ย สโนว์บัน สไลเดอร์ โอเค น่าจะใช่แหละนะครับ หิมะท่วมขนาดนี้ โอเค เอาของไป มียากันความร้อนด้วย ไม่ใช่ ยากันความหนาว ยาเพิ่มความร้อนกันความหนาวนั่นเอง อยู่ไหนนะ สโนว์บัน ไปเลข5แล้วกัน เผื่อเจอ เจอแน่ๆลางสังหรณ์ ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอ เลข3นะครับอยู่เลข3แน่ กลับเลย มันจะหายตัวไปไหนวะไปไหนกันหมด เฮ้ย โอ้โหหลังจากที่เดินมานานในที่สุดก็เจอมันสักที ใจะเย็นพี่ ว้าว โอ้ดิสัตว์หางหนึ่งหางเฮ้ยมันทำมาเหมือนนะแต่มันไม่มีหาง มาดิคำรามมือไอตัวสโน โอ้ยเบ้าไปหนึ่งดอกโอ้ยจุ๊บจุ๊บหลบได้หลบได้ เอาละ โอ้โห ฉันจะผนึกนายเอาไว้ที่ร่างกายของฉันเองแหละโอ้โหแล้วมันคือแบบ กระโดดไปกระโดดมา สัตว์หางไอ้ธนุกิ ไอ้ธนุกิ มานี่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  มึงจะกระโดดไปมาได้ อย่ากระโดดไปมาได้เปล่าไอ้ธนุกิ โดนสิวะไม่โดน เฮ้ยแมวกูหงุดหงิดโอ้โห โอ้โห โดนเต็มๆเลย โดนเต็มๆเลยเดี๋ยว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 ใจเย็น กินยา นี่เมกาแดด แล้วก็ เลือด นิดหน่อย โดนน้ำแข็งต้องสู้กับน้ำแข็งนี่ นี่ปาดเข้าไปปาดเข้าไปตูดมันปาดเข้าไป นั่นแหละ หยุด หยุดหยุดตีก่อนหยุดตีก่อน นี่ นี่โดน โดนเจ็บเจ็บหนัก เจ็บหนักจะตาย มันหงายแล้วมันหงายแล้วมันหงายแล้ว มันหงายมันหงายมันหงาย ต่อเนื่องเร็วกว่านี้โอ้โหไอ้เหี้ย เอามันดิ เอามันเลย โอเคสวยเพื่อน แมวเราแม่งมีประโยชน์ว่ะ ประโยชน์เยอะ คุณค่าทางโภชนาการ ฆ่ามันฆ่ามัน อย่าให้มันเข้าไปในรูนั้นอย่าให้มันเข้าไปในรู อย่าให้มันเข้าไปในรูอย่าให้มันหนี เสยไปคางเสยไปคางแบบโคตรเท่ ฟันตูดฟันตูดไม่โดนตูดฟันท้องมัน แหวะโอ้โหมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว โจมตีแบบหนักหน่วงโจมตีแบบหนักหน่วงเลย เอาหนีได้หนีไปไหนละแปะ มาโผล่ด้านหลัง เดี๋ยวมา เสริมกำลังแหวะ มันจะทุกครั้งที่กูใส่พลังไม่ได้นะเวน มาละมาแล้วจิ้ม จิ้มจิ้ม โดน เฮ้ยมันน็อกแล้วมันน็อกมันจะน็อกแล้วมันจะน็อกแล้วต้องโจมตีแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เฮ้ยอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมัน หนีเหรออย่าหนีสิจ้ะ ไม่โดนหยุดหยุด วิ่งตามมัน วิ่งตามมันเอานะครับ อย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมัน อืม กิ้งไปเลย แถมครับนี่ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยครับหงายท้องหงายท้องไม่ปล่อยโอเค โอเค จบไปตัวแรกกับ หนึ่งหางนะครับ ขอแล่เนื้อหนึ่งหางได้ปะ อันหาดนะ ฆ่าเราต้องแล่เนื้อนะครับทำประโยชน์ให้คุ้มนะเป็นการล่าหนึ่งหางที่ ชิวๆนะครับสำหรับหนึ่งหางตัวนี้นะ ต่อไปก็เหลืออีก2ตัวนะครับที่หลุดมิติเข้ามานะครับก็ เป็น2หางกับ9หางนั่นเองนะฮะก็เอาไปคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับการล่าไอ้2ตัวนั้นนะครับ แค่ตัวเดียวด้วยก็เหนื่อยนะสำหรับการตามหามาเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ไปเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ ว้า ยากเย็นเหลือเกินนะฮะ ก็บ๊ายบายครับ